สวัสดีค่ะ มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ สวัสดีลูกค้าที่กำลังชมรีวิวคันนี้อยู่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ สาขา1นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ วันนี้นะคะก็มีรถนะคะอีกคันนะคะมาอัปเดตมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า Toyota Revo 2.4 ตัว E นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เป็นตัว 4 ประตูเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะแพตตี้แนะนำเลยนะคะ รถคันนี้สวยๆนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ หรือว่าลูกค้าไม่มีเครดิตนะคะ ทางเรานะคะมีดอกเบี้ยทีแฟน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาชมในส่วนของด้านหน้าคันนี้กันก่อนเลยเนาะ ในส่วนของไฟหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวไฟ multi-reflector นะคะ เป็นตัวหลอดไส้นะคะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะของเขาได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ข้างในนะคะได้เป็นตัวสีดำเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปผมพาไปชมในส่วนของตัวยางกับแม็กกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางและแม็กนะคะสำหรับแม็กนะคะ เป็นแม็กอันดรอยจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ขนาด 265/65 R17 นะคะ แม็กกับยางนะคะ ได้ขนาดขอบ 17 นะคะสำหรับยางนะคะ เป็นยางกูดเยียร์นะคะ สภาพยางนะคะ แล้วก็แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ตัวภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะคะ ให้ชมกันเลยนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ของเขาได้มาเป็นตัวโครเมียมนะคะรองฐานด้วยตัวพลาสติกสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่ตรงด้านข้างเป็น LED นะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็นนะคะ ในส่วนของ ตัวกระจกนะคะ ทั้ง 4 บานประตูนะคะ หรือว่ารอบคันนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ มาเป็นตัวโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 บานประตูนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะพร้อมกับชุดแต่งมาจากโรงงานนะคะ เป็นตัวบันไดนะคะ ได้เป็นตัวสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นตัว multi-reflector เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของฝาท้ายตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ตรงฝาท้ายเลยนะคะนะในส่วนของตัวกันชนนะคะ เป็นกันชนเดิมกันชนแท้จากโรงงานนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะนะ ตัวโลโก้สติกเกอร์นะคะ จากโรงงานนะคะก็อยู่ครบทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของกระบะคันนี้นะคะ ในส่วนของกระบะในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ นี่คือสภาพนะคะ ใช้งานแต่คือสภาพ 90% เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะนะสภาพเดิมๆนะคะ นะเราไปชมกันต่อในส่วนของ ห้องโดยสารกันบ้างภายในนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ให้ชมกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านข้างของตัวแผงประตูนะคะ ตัว ฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานประตูนะคะ ส่วนฝั่งคนขับจะได้เป็นตัว ไฟฟ้าออโต้นะคะ central lock นะคะ ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะนะจะได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ ตัดขอบตัวนี้ได้เป็นหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ หน้าจอเรือนไมล์เดิมๆของแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ถัดมานะคะ เรามาชมในส่วนของตัวคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ นี่คือสภาพคอนโซลหน้านะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางนะคะของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวนาฬิกานะคะ แล้วก็ไฟ พาหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ Android นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ หน้าจอขนาด 8.5 นิ้วนะคะ ในส่วนของตัวแอร์คันนี้นะคะ แอร์คันนี้ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะเนี่ยค่ะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ นะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะในส่วนของ ภายในนะคะและคันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะนะคะ เบาะคือเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มีรอยยุบรอยขาดนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ ฝั่งของคนนั่งข้างคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังกันบ้างนะคะ ว่าเป็นไงบ้างนะคะสำหรับในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังนะคะเนี่ยค่ะ สภาพเบาะนะคะ ในทุกๆจุดนะคะ ทุกๆส่วนนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษานะคะ รถสภาพได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของหลังคาข้างบนก็เช่นเดียวกันนะคะ พรมหลังคาข้างบนนะคะ เดิมๆสวยๆไม่มีริ้วรอยนะคะ รอยขาดรอยขีดข่วนไม่มีนะคะ สภาพเดิมๆนะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้าง ว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก็พาไปดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะเนี่ยห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะในส่วนของตัวเครื่องก็ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ หรือว่าคราบน้ำมันเลยนะคะ แห้งสนิทนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพภายในห้องเครื่องโดยรวมนะคะ อันนี้เดี๋ยวพดแผนกล้องให้ชมเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องรวมๆเลยนะคะนะสภาพเดิมๆจุดต่างๆ ที่มาจากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ในส่วนของตัวท่อตัวยางต่างๆนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอย mark จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ นะมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์นะคะ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะ จะได้เป็นตัว VN Turbo Intercooler แล้วนะคะ นะ เป็นตัว Common Rail ด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับเชื้อเพลิงนะคะคันนี้นะคะ รองรับ น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ตั้งแต่ไบโอ 20 เลยนะคะ รองรับเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของคานคันนี้กันนะคะ ในส่วนของคานนะคะ เป็นคานเดิมจากโรงงานนะคะนั่นคือตัวมอกนะคะนะในส่วนมอกที่มาจากโรงงาน แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจที่มาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตรอย mark ที่มาจากโรงงานในส่วนของตัวคานนะคะ เดิมๆนะคะของเรานะคะ บอกเลยว่าไม่มีการดัดแปลงนะคะ ตัวเครื่องตัวถังไม่มีการตัดต่อ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมหนักนะคะ คานเดิมคานแท้นะคะ สภาพนะคะ บอกเลยว่ารถสวยๆนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะแพตตี้แนะนำเลยนะคะ แล้วเรามาต่อนะคะในส่วนของตัวฝากระโปรง ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่มีการขยับนะคะ ก็ในส่วนของฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ จะมีตัว Toyota นะคะ ประทับลงตรงที่ฝากระโปรงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ รอยมาร์กต่างๆ รอยตะเข็บนะคะ ที่มาจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเลยนะคะนี่ค่ะ รอบๆตัวฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆยังไม่มีการแกะการเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการผุการพังนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพสวยๆนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้พาชมรอบๆตัวรถภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชมรีวิวอยู่นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 นะคะ 0971126820 นะคะ ถ้าไม่ทันยังไงนะคะแพตตี้ขึ้นเบอร์ให้ตามหน้าจอเลยนะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่1นะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ส่วนสาขาที่2นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย 95 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ทุกการกดไลค์นะคะ ขอบคุณพี่ FC ขอบคุณลูกค้าที่ชมรีวิวนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้ารีวิวรถ นะคะ สวัสดีค่ะ